สวัสดีครับพบกับผม Supertonnum นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขัน Volleyball Nations League สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งวันนี้ไทยได้แข่งกับประเทศเซอร์เบียนะครับ ได้เริ่มการแข่งเมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไทยจะชนะเซอร์เบียหรือไม่ครับ เรามาดูกันครับ หนึ่ง สอง สาม แต่แดมนี่คือผลการแข่งขันของเราในวันนี้นะครับผมซึ่งเซอร์เบียชนะไทย สามต่อศูนย์ เซตนะครับผมนะแต่ในระหว่างการแข่งนี้ก็สูสีกันพอสมควรนะครับผมเชียร์กันแทบตายเลยนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเซตแรกนะครับผมเซอร์เบียชนะไทยนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับเซตที่สองนะครับผมเซอร์เบียชนะไทย ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และเซตที่สามนะครับผมเซอร์เบียชนะไทยได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะครับซึ่งอันนี้ก็อะไรนะผมผมไม่ใช่นักข่าวกีฬามืออาชีพหรอกนะครับผมนะถ้าใครเคยอ่านข่าวกีฬาหรือมีความรู้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับผมหน่อยได้นะครับผมนะผมจะได้ปรับปรุงในครั้งต่อไปนะครับเรามาเรามาดูตารางคะแนนทั้งหมดกันเลยนะครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตุรกีนะครับผมมีอยู่สิบสามแต้มนะครับอันดับที่สองนะครับก็จะเป็นสหรัฐอเมริกามีอยู่สิบสองแต้มนะครับอันดับที่สามคือเนเธอร์แลนด์มีอยู่สิบแต้มนะครับอันดับที่สี่คือญี่ปุ่นมีอยู่เก้าแต้มนะครับอันดับที่ห้าบราซิลมีอยู่เก้าแต้มนะครับอันดับที่หกรัสเซียกับอันดับที่เจ็ดประเทศจีนนะครับผมมีอยู่แปดแต้มเท่ากันนะครับส่วนอันดับที่แปดคือเซอร์เบียและอันดับเก้าโดมินิกันรีพับลิกนะครับผมมีอยู่เจ็ดแต้มเท่ากันนะครับส่วนอันดับที่สิบคือโปแลนด์อันดับสิบเอ็ดคือเยอรมนีมีอยู่หกแต้มเท่ากันนะครับอันดับที่สิบสองคือเบลเยียมครับผมมีอยู่ห้าแต้มนะครับอันดับที่สิบสามคือเกาหลีใต้มีอยู่สามแต้มนะครับอันดับที่สิบสี่คือแคนาดากับอันดับสิบห้าคืออิตาลีมีอยู่หนึ่งแต้มเท่ากันนะครับส่วนไทยยังไม่มีแต้มนะครับก็ซึ่งพยายามทำเต็มที่แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับด้วยการทำสิ่งนี้ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมนะ ตบช่วยชาติ CheerFromHome นะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาฟอนต์ใหม่ดีกว่ามันจะได้ดูดีนะครับผม เอาแบบเท่ๆหน่อย อืม ตัวนี้แหละใหญ่ๆหน่อย นี่แหละ ตบช่วยชาติ CheerFromHome นะครับ ร่วมเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ และคนไทยทั้งประเทศช่วยส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติด้วยนะครับ สู้ๆนะครับผม และในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะ ไทยจะแข่งกับประเทศสหรัฐอเมริกาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าไทยกับสหรัฐจะแพ้หรือไม่นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เรื่องของเมื่อวานนะครับ ซึ่งก็มีมีปัญหานะครับผมนะ มีปัญหาที่ไม่ได้สรุปผลการแข่งขันในวันในเมื่อวานนี้นะครับผม ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ